อ่า
คือเราอยู่ในอยากทำไง
อ๋อ
แยกเขา
แต่แบตก็เป็นแบตพวกรถยนต์ทั่วๆไป
รถยนต์รถเก๋งรถปิกอัพเนี่ยนะครับ
อ่า
น่าจะได้เนาะ
อย่างนั้นก็โอเคตัวนี้ใช้ได้แต่ถ้าเกิดแบตใหญ่ๆเลยไม่มีมั้งนะแบตพวกสองร้อยแอมป์
แต่รถบรรทุกอะไร
อ่ารถบรรทุกส่วนใหญ่มันก็ประมาณสักร้อยร้อยยี่สิบแอมป์
ใช่
อืม
แล้วมันมันมันฟื้นฟูได้ไหม
ได้ได้แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นสองร้อยแอมป์แบตรถบัสใหญ่ๆอาจจะใช้เวลานานนิด
แต่ทำได้
ได้แต่ต้องใช้เวลานานทีละลูก
ต้องลูกเดียว แต่ถ้าพวกรถเล็กก็ห้าลูกได้
ถ้าเกิดรถปิกอัพก็สองลูกได้ คือมันอย่างนี้คือแบตสภาพที่เข้ามาทีแรกเนี่ยสภาพมันยังไม่ดีใช่ไหม สมมติเราลูกหนึ่งมาต่อเนี่ยมันกินแอมป์ประมาณสักสิบห้าแอมป์ในกรณีแบตไซส์เนี่ยเจ็ดสิบห้าแอมป์นะ
ครับ
มันก็จะกินแอมป์จากเครื่องสิบห้าแอมป์ จากนั้นแอมป์จะค่อยๆลดนะถ้าเกิดเราทำลูกเดียวใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราจะทำลูกหนึ่งมันกินสิบห้าแอมป์แอมป์ก็ยังเหลือสิบห้าแอมป์เลยต่อได้สองลูก มันก็จะกินสามสิบแอมป์ก็คือกินเท่ากับกำลังเครื่อง พอหลังจากฟื้นฟูไปแบตสภาพก็จะดีขึ้น แอมป์เครื่องก็จะลดลงลงเรื่อยๆงั้นต่อที่แรกคือจะได้ประมาณสองลูกก่อนถ้าเกิดเป็นไซส์ปิกอัพ แต่ถ้าเป็นรถเก๋งก็เหมือนกัน รถเก๋งก็จะได้เยอะกว่ารถปิกอัพอาจจะได้สามสามลูกขึ้นไปนะครับ
ตัวนี้สิบสองเลย
ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แต่มันก็คือจะเป็นเอารุ่นในตัวเนี้ย เบอร์หกมาใส่ไว้ด้วยกันสองเครื่องเลย คือข้อดีของตัวนี้มันจะเป็นสอง channel นะก็มีมีให้เราทำทั้งหมดสองสองชุด คือเราสามารถทำอิสระกันได้ทั้งสองชุด เพราะแต่ละสภาพแบตบางทีเราให้โวลต์ค่าหนึ่งเนี่ย แอมป์ก็จะกินต่างกันแต่ถ้าเกิดแบตต่างสภาพกันเรามาต่อพ่วงกันที่ channel เดียวเงี้ยบางทีเราต้องแยกออกไปเหมือนกัน อ่า เพราะปกติเราจะตั้งค่าค่าหนึ่งสมมติเราตั้งสิบห้าโวลต์เราแบตลูกนึงมาต่อแอมป์อาจจะเข้ามากพออีกลูกนึงมาต่อแอมป์อาจจะเข้าน้อยไอ้ลูกแอมป์ที่เข้าน้อยบางทีก็อาจจะไปทำอีกอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเรามีสอง channel เราก็สามารถทำพร้อมกันได้ ก็คือ channel หนึ่งตั้งค่าหนึ่งอีก channel หนึ่งตั้งค่า ครับ คราวนี้อุปกรณ์หลักๆก็ไม่มีอะไรจะมีเครื่องฟื้นฟูแล้วก็เครื่องวัดเครื่องวัดก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้ตัวตัวเก่าอันนี้ตัวใหม่นะแล้วก็จะมีไฮโดรมิเตอร์ เครื่องฟื้นฟูก็มีหน้าที่ก็คือเรา เหมือนกับหมอรักษาคนไข้มันก็จะรักษาไปแต่ตรงเนี้ยพอทำแล้วคนไข้อาการดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นตัวนี้จะเป็นตัวบอก ก็คือเราจะใช้ตัวนี้วัดเพราะฉะนั้นก่อนทำตัวนี้มันมีหน้าที่คือเราจะวัดก่อนทำว่าแบตสภาพอย่างไร แล้วพอหลังจากนั้นพอเข้าเครื่องเสร็จพอเสร็จแล้วเราเครื่องนี้วัดดูอีกทีหนึ่ง เครื่องนี้มันจะบอกค่าเราหมดเลยสภาพแบตเตอรี่ก็คือหนึ่งก็จะบอกโวลต์ของมัน ปกติแบตเตอรี่ที่จะสตาร์ทรถยนต์ได้เนี่ยต้องมีโวลต์ยืน สิบสองจุดห้า ขึ้นไป ถ้าเกิดต่ำกว่า สิบสอง มันจะสตาร์ทไม่ได้ละ อ่าอันที่สองก็คือค่า ซี ที เอ แต่ปกติค่า ซี ที เอ นี่จะไม่ค่อยไม่ค่อยรู้กันเขาจะบอกค่าความจุแบตเป็นแอมป์ฮาว อย่างสมมติรถรถปิกอัพมันก็จะใช้อย่าง เอ็น เจ็ดสิบ แซด ก็จะมี เจ็ดสิบห้า แอมป์ฮาวเนี่ยเราจะรู้กันว่ามี เจ็ดสิบห้า แอมป์ฮาว แต่มันดูถัดไปคือเป็นความจุอีกค่านึงก็คือค่า ซี ที เอ อย่างเขาจะบอกไว้เลยถ้าเกิดสเปคละเอียดอย่างเงี้ยเขาจะมีตารางบอกไว้อันนี้เป็นของ จี เอส แบตเตอรี่ ว่าสมมติแบตรุ่นเนี้ย เอ็น เอส หกสิบ เนี่ย สี่สิบห้า แอมป์ฮาว มี สามร้อยยี่สิบห้า ซี ที เอ ตัวเนี้ยเราค่าเนี้ยเราจะมาใช้คู่กับเครื่องวัดตัวนี้ สมมุติเรารู้ว่าแบต เอ็น เอส หกสิบ เราก็ต้องรู้แล้วเราแบตรุ่นเนี้ยแบตใหม่ๆเลยชาร์จไฟเต็มมันจะมี ซี ที เอ สามร้อยยี่สิบห้า ซี ที เอ แต่ถ้าเราใช้เครื่องนี้วัดปุ๊บเออมันต่ำกว่าเราก็รู้แล้วมันก็เสื่อมสภาพไปแล้ว แบตพอเราใช้ไปมันเสื่อมสภาพการเสื่อมสภาพอาจจะเกิดจากการที่แผ่นธาตุหลุดร่วง หรือเกิดจากการที่ซัลเฟตเนี่ยมันเกาะเกาะที่แผ่น แต่ปัญหาส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยแผ่นธาตุจะยังไม่เสียทีเดียวมีบางส่วนที่หลุดร่วงแต่ส่วนใหญ่ที่รถสตาร์ทไม่ได้จะเกิดจากตัวซัลเฟตเนี่ยเข้าไปบล็อกมัน อ่าอันนี้เราถ้าเกิดเรามีวิธีเอาไอ้ซัลเฟตพวกนี้ออกได้เนี่ยแบตก็จะกลับมาสภาพที่ใช้งานได้อีกครั้ง อ่า
ต้องฟื้นฟู
ใช่ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าบางทีรถเราเนี่ยเราใช้ไม่ไม่ไม่เต็มร้อยหรอกจะไม่เหมือนกับแท็กซี่ขับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างนั้นบางทีแบตมันเสื่อมสภาพไปเองโดยที่แผ่นมันมันยุ่ยสลาย แต่รถเราเนี่ยบางทีใช้งานไม่ถึงครึ่งเราจอดซะส่วนมากนานๆก็มาใช้หรือบางคนอาทิตย์ใช้ครั้งอย่างเงี้ยพวกนี้จะเกิดจากซัลเฟต แต่ที่ถามว่าทำไมซัลเฟตทำไมเครื่องชาร์จของรถยนต์มันชาร์จไม่หลุดเพราะว่าซัลเฟตพวกนี้มันแข็งกว่าปกติมันจะไม่เหมือนซัลเฟตที่เกิดขึ้นขณะที่เราคายไฟจากแบต ถ้าเกิดการไฟจากแบตก็เกิดซัลเฟตเหมือนกันขณะที่แบตเต็มเนี่ยแผ่นธาตุจะสะอาดแต่ถ้าเราใช้ไฟไปเรื่อยๆเนี่ย ซัลเฟตก็จะมาเกาะที่แผ่นพอกไปเรื่อยๆจนเต็มพื้นที่ของแผ่นทำให้แบตลูกนั้นไฟหมดอ่า ในการที่ไฟหมดขณะนั้นเรารีบชาร์จเข้าเนี่ยเครื่องชาร์จธรรมดากับไดชาร์จในรถยนต์ยังสามารถ บรรจุไฟให้เต็มโดยการสลายสลัดซัลเฟตพวกนี้ออกจนหมดได้ อ่าแต่ซัลเฟตที่แข็งมันไม่ใช่อย่างนั้นพวกเครื่องชาร์จพวกนั้นมันกำลังต่ำไม่สามารถที่จะชาร์จกลับมาได้ในในเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ของมันก็จำเป็นต้องมีเครื่องฟื้นฟูเนี่ยแหละเครื่องฟื้นฟูมันมีหน้าที่ก็คือ ใช้คลื่นความถี่สูงๆเนี่ยเข้าไปสลายพวกซัลเฟตที่แข็งแล้วให้หลุดออกหมด อ่าพอหลุดออกหมดปุ๊บแผ่นผ้าสะอาดแบตก็จะกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่ง ก็ตัวนี้จะเป็นตัวบอกเรา อันนี้จะเป็นวัดของแบตส่วนในตัวนี้ดูเหมือนกับไม่มีอะไรแต่มันก็สำคัญเหมือนกัน คือมันจะวัด ความเข้มข้นของน้ำที่อยู่ในแบตเตอรี่คือน้ำกรดนี่แหละ แบตใหม่ๆเลยเนี่ยก่อนเติมเนี่ยเขาจะเอาน้ำกรดใหม่มาถ้าเราวัดความกรดเฉพาะของมันเนี่ยจะได้ค่ามาตรฐานคืออยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า หรือแบตแบตบางรุ่นก็จะเป็น หนึ่งจุดสองแปด แต่ส่วนใหญ่ก็คือประมาณ หนึ่งจุดสองห้า หนึ่งจุดสองห้า เนี่ยถ้าเกิดเราใช้ลูกลอยตัวนี้วัดเนี่ยมันจะมีตัวเลขบอก เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะไอ้นี่ก็คือเราใส่ด้านแหลมเข้าไป ตัวนี้ ดันให้สุดเลยนะ ดันให้แน่นเสร็จแล้วก็ พอบีบปุ๊บจุ่มลงไปมันจะดูดน้ำขึ้นมาไอ้ตัวนี้เคยใช้ไหม ยังนะ เดี๋ยวพี่ทำให้ดู เป็นน้ำเปล่านะ น้ำเปล่าก็จะจมหมดก็คือมันไม่มีความเข้มข้นเลยเห็นไหมนี่ก็คือท่วมมิดเลย แต่ถ้าเป็นกรดกรดที่ว่ากรดใหม่เนี่ยลูกลอยมันจะความเข้มข้นดีลูกลอยมันจะยกขึ้นมาฟองน้ำจะอยู่ตรงนี้ อ่าก็คือที่ระดับ หนึ่งจุดสองห้า
สีเดิม
ใช่ ไอ้พวกพวกที่แบบที่เสื่อมสภาพเนี่ยที่กรดเปลี่ยนรูปไปเป็นซัลเฟตไปเกาะที่แผ่นเนี่ยน้ำก็จะจางอย่างนี้แหละแต่อาจจะไม่ไม่ไม่จมเหมือนน้ำนะอาจจะอยู่แค่นี้แค่ขาวแค่แดงก็ที่เขาเรียกว่าน้ำอ่อน ก็คือกรดเนี่ยเปลี่ยนรูปไปเป็นซัลเฟตแล้วเราชาร์จยังไงก็ไม่หลุด แต่เดี๋ยวพอระหว่างที่เราฟื้นฟูไปสักชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยเราอาจจะค่อยๆวัดความเข้มข้นดู เทียบกับตอนแรกที่ก่อนฟื้นฟูสมมติมันจมงี้พอฟื้นฟูไปเสร็จอ๋อความเข้มข้นเริ่มมาแล้วแสดงว่าซัลเฟตเริ่มหลุดแล้วไอ้ตัวนี้ก็มีหน้าที่ในการตรวจเช็คของแต่ละช่อง
หลังจากฟื้นฟูเสร็จก็จุ่มไปแทน
ใช่เพราะถ้าเกิดเราฟื้นฟูทุกช่องซัลเฟตออกหมดเลยมันต้องได้ค่าเท่านี้พอดี อ่านี่คือความเข้มข้นก็คือจะดูได้สมมติมันมันได้หมดห้าช่องอีกช่องหนึ่งเกิดยังอ่อนอยู่ก็แสดงว่าช่องนี้ซัลเฟตยังหลุดไม่หมดก็คือตัวนี้เป็นตัวบอกเราได้นี่ก็มีความสำคัญเหมือนกัน
ตอนฟื้นฟูเริ่มใส่น้ำกันไว้อย่างนั้น
คือใส่น้ำกลั่นแต่จะไม่ใส่กรดเพิ่ม เพราะว่ากรดที่เราใส่เข้าไปทีแรกเนี่ย มันก็ยังอยู่ในแบตเตอรี่นะมันไม่ได้ออกไปไหนแต่การที่ระดับน้ำมันลดเนี่ยคือน้ำเฉยๆที่มันระเหยออกไป เราก็ใส่น้ำกลั่นเข้าไปสมมุติว่าอย่างเราดูเปิดจุกดูให้น้ำแห้งเราก็เติมถามว่าเติมแค่ไหนมันจะมีมันจะมีขีดบอกไว้ อ่ามันจะมีทั้งมี upper upper กับ lower เราก็เติมให้ถึงเส้น upper มัน
ครับ
อ่า ก็อันนี้ก่อนก่อนที่จะทำเนี่ยเรารับแบตมาก็ต้องดูแบตลูกนั้นบวมไหม บวมเนี่ยเราก็จะดูส่วนใหญ่มันจะบวมทางทางด้านด้านหัวท้าย ตรงข้างๆแบตมันจะไม่บวมเพราะมันมีแผ่นกั้นยึด แต่ที่เห็นง่ายคือตรงหัวท้ายจะป่องมาเลย ถ้าเกิดแบตบวมแล้วพวกนี้ไม่ไม่ไม่ต้องเอามาทำเพราะว่าด้านในส่วนใหญ่มันมันเยินหมดแล้ว สมมติพอเราดูเออไม่บวมเสร็จเราก็ต้องไปดู detail ข้างในมันอีก ก็คือเปิดจุกทั้งหมดเลยหกหกช่องอะนะแล้วใช้ไฟฉายที่เป็นอุปกรณ์อีกอันหนึ่ง ก็คือเราจะใช้ไฟฉายส่องดูที่แผ่นธาตุ ถามว่าแผ่ นพาดดีเนี่ยให้ดูในแบตเตอรี่ใหม่ๆมันจะเรียงกันเป็นชั้น นะแต่ถ้าเกิดแผ่นพาดใช้จนมันฟูละบางอันไว้แผ่นปลิ้นออกมาล่อนออกมาเลยก็คือพวกนี้แผ่นพาดมันเสียแล้ว บางทีห้าช่องดีอีกช่องนึงเนี่ยแผ่นแผ่นล้มแผ่นเสียเนี่ยมันก็จะฟื้นฟูไม่ได้เหมือนกับช่องนั้นมันมันมันเสียไปแล้ว คือทำยังไงโวลต์ก็ไม่ยืนที่สิบสองโวลต์นะหรือแม้เราจะฟื้นฟูไอ้ห้าช่องให้ดีอีกช่องนึงมันก็ตาย พวกนั้นก็จะไปใช้ใช้งานไม่ได้เพราะฉะนั้นสำคัญเวลาที่เราเลือกแบตที่มาฟื้นฟูเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนดูทางกายภาพเป็นหลักนะ เสร็จแล้วพอดูเสร็จเออทุกอย่างผ่านเกณฑ์ละ ก็เอาตัวนี้วัดดู คือปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดน้ำอ่อนมาถือว่าเป็นเคสปกติที่ว่าคนใช้แบตเขาเติมน้ำกลั่น แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเจอเฮ้ยทำไมน้ำเข้มแบตยังสตาร์ทรถไม่ได้ให้สันนิษฐานไว้ว่าเขาเติมกรดลงไปแทนน้ำกลั่น เพราะมันมีมีบางบางทีมีการเผยแพร่ที่ผิด หมายความว่าถ้าใช้งานแบตเตอรี่จะใช้ได้ทนกว่าซึ่งไม่จริง เท่ากับเราไปเพิ่มกรดที่มันเข้มมากพอเข้มมากๆเนี่ยมันมันช่วยเร่งทำให้ซัลเฟตเกาะเยอะขึ้น พวกนั้นเนี่ยซัลเฟตจะเกาะแน่นมากแต่บางทีมันจะได้แค่โวลต์มัน เพราะว่าเราเติมกรดเข้าไปเนี่ยเท่ากับเราใส่ความเข้มข้นให้มันเนี่ย แต่ถ้าเกิดเราไม่เติมเนี่ยเราเติมน้ำกลั่นถ้าเกิดซัลเฟตไปเกาะโวลต์มันจะต่ำหมายถึงว่าความเข้มข้นน้ำมันจางทำให้โวลต์มันหาย คือโวลต์ของแบตเนี่ยขึ้นอยู่กับความเข้มข้นน้ำถ้าเกิดน้ำจางเนี่ยโวลต์น้อยถ้าเกิดน้ำเข้มมาโวลต์มากอ่า ก็จะเป็นอย่างนี้
น้ำกรดก็คือมันมันน้ำกรดใช่ไหม
ใช่บางทีเขาบอกให้เติมกรดทุกทีเราแห้งเราเติมน้ำกลั่นใช่ไหมรถเราเองแต่บางคนก็บอกให้เติมกรดดิใช้ได้ทนใช้ได้นานกว่าซึ่งซึ่งไม่จริงมันยิ่งไปเพิ่มทำให้ความเข้มข้นมากทำให้ซัลเฟตนี่เกาะมากขึ้น เพราะฉะนั้นการที่เราระดับน้ำหายเราจะเติมน้ำกลั่นอย่างเดียวไม่ต้องไม่ต้องเติมกรด
แต่ก็มีคู่มืออธิบายเองถือไปแล้วก็คือสรุปจากนี้ไปใช่ไหม
ก็เวลาทำลูกแรกเนี่ยก็จะคุยอย่างนี้แหละส่วนใหญ่จะต้องอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ถึงจะไม่ได้โทรกันละ <laughs> พอไปเสร็จก็ต้องโทรคุยบางทีเจอแบบแต่ละสภาพมันไม่เหมือนกัน
หมอเนาะต้อง
แล้วเรายังไม่เคยทำเกี่ยวกับแบตเตอรี่แต่มันไม่ยากคือค่อยๆทำไปก็จะเข้าใจ อย่างเงี้ยเราใช้เราเองได้มีเพื่อนฝูงก็บริการได้ ก็เดี๋ยวมันก็จะเป็น
แต่ต้องไปลองก่อนถ้าถ้าดีขึ้นลูกค้าดีขึ้นก็ต้องอัพเครื่องขึ้น
ครับ ก็อาจจะเพิ่มเครื่องเพิ่มรุ่นใหญ่หรือเพิ่มเครื่องอีกตัวหนึ่งได้
ใช่ ตอนนี้กำลัง
ต้องเอา turn นะคะ
ทำ
turn เครื่องเก่า
แต่ถ้าเกิดไม่นานจะ turn ได้อย่างเอาไปก็อาทิตย์สองอาทิตย์ใช่ไหมยัง turn ได้แล้วก็เป็นปีเนี่ยเหมือนเหมือนเครื่องข้างหน้าเนี่ยมันก็จะ
ไม่เป็นไรครับ เก็บเก็บไว้ ได้
อ่า
แล้วซื้อเครื่องเพิ่มแต่อย่างอื่น
ใช่ใช่เพราะว่า
ถ้า ถ้าร้านที่ร้านก่อน
อ่า
เพราะตอนนี้ร้านแบตมันเยอะ
เราจะถามว่า
ร้านแบตใหม่มันเยอะมาก แต่ถ้าเราทำ
มีลูกค้าเราก็ขายแบตใหม่ด้วย เพราะเราได้เปรียบเขาตรงที่เขาขายใหม่อย่างเดียวแต่เรามีมือสอง
เราก็ต้องดู
เรามีเครื่องมือในการตรวจวัดแบต คือเราจะได้เปรียบเขาถ้าเกิดเราเราขายมือสองด้วยฟื้นฟูด้วยแล้วขายแบตใหม่
แล้วอย่างลูกค้ามาใหม่เราต้องเทน้ำกันเดิมทิ้งไหมพี่
ไม่ต้องไม่ต้องเทเลย
คือเราแค่ทำความสะอาดภายนอก
คือถ้าถ้าเกิดเราเทเราจะไม่รู้เลยว่ากรดข้างในเนี่ยมีมากหรือน้อยนึกออกไหมสมมติน้องเทน้องเอากรดหรือเอาน้ำมาเติมเราจะไม่รู้แต่ถ้าเกิดเราเรารู้ว่าเราเติมให้ได้ระดับทีแรกเนี่ยเท่ากับน้ำกรดที่แรกที่เติมแบบลูกเนี้ย แล้วเราไล่ให้ความเข้มข้นได้เนี่ยเราจะรู้ว่าซัลเฟตออกหมด เข้าใจไหมแต่ถ้าเกิดน้องคว่ำเมื่อไหร่เนี่ยน้องจะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยจะเอามากหรือน้อยไปเติม
คือถ้า ช่วงที่ช่วงที่เราเราเรียบร้อยแล้วเราวัดเราทุกอย่างแล้ว
ก็มันจะได้ถ้าเกิดเราไล่หมดมันจะได้เลยมันไม่ต้องปรับอะไร
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า เราวัดค่า ซี ดี เอ ได้แล้วแต่มีช่องนึงให้อ่อนหน่อยๆเราปรับได้ช่องนั้น
ไปเติมกดไหม
ใช่ถ้าเกิดเรามีกรดเข้มเราก็หยอดกรดเข้มลงไปถ้าไม่มีเราก็คว่ำออกถ้าเกิดมันเป็นกรดอ่อนเนี่ยเราต้องคว่ำออกแล้วใส่กรดปกติ นอกจากเราจะมีกรดเข้มข้นกว่าเอาไว้หยอดมัน
เราต้องหาซื้อที่ไหนพี่
ก็จริงๆเดี๋ยวพวกเนี้ยถ้าเกิดฟื้นฟูไม่ได้พี่จะเทเก็บไว้มันก็มีทั้งกรดเข้มและกรดอ่อนเนี่ยเราก็จะแยกไว้สองถังมีกรดเข้มมีกรดอ่อน
ตอนแรกเราต้อง
กรดเข้มก็เอาไว้ปรับ
ตอนแรกเราต้องซื้อน้ำกันเอาไว้ก่อน
อ่าซื้อซื้อน้ำกลั่นน้ำกรด
ที่เขามีขายตามปกติอะไร
ใช่ แต่พี่บอกให้น้ำเนี่ยน้ำกลั่นที่ขายกันเนี่ยไม่ใช่น้ำกลั่นจริงๆมันก็คือน้ำกรองนี่แหละ เราใช้น้ำกรองก็ได้ไม่ต้องไปซื้อ หรือน้ำประปาตั้งทิ้งไว้ให้คลอรีนระเหยไป
เนี่ยที่ตั้งไว้ค่ะน้ำประปา
ไม่ต้องไปซื้อหรอกขวดนึงประมาณสิบบาท
ให้
ของพี่ใช้น้ำน้ำกรองบางทีก็น้ำประปาตั้งฝาทิ้งไว้
ก็จะทำ
ส่วนกรดนี่ก็คือเราจะคว่ำคว่ำทิ้งให้ตกตะกอนแล้วก็เอาส่วนที่กรดมาใช้ส่วนตะกอนก็เททิ้งเทเทกลับลงไปในแบตเตอรี่ มันก็จะเหลือเป็นกากดำๆนะ ข้างล่างเราก็น้ำใสๆข้างบนก็เป็นกรด แต่นี่เราจะรู้ว่าเข้มข้นมากน้อยเรามีไอ้ตัวไฮโดรนี่วัด ถ้าเกิดเรากรดเข้มเราก็ไว้ปรับกรดอ่อนเราก็ไว้เติม
หมายความว่าก็คือเทออกทำผสม
ใช่บางทีบางทีเราเทออกหรือบางทีถ้ามีกรดเข้มมากๆเนี่ยเราหยอดลงไปมันก็ทำให้จางหรือเข้มได้
เรื่องสอง
อันนี้ระดับโอเคนะแต่เนี่ยเราไม่ไม่เน้นขอบเราเห็นเห็นลิ้นไหมมันยื่นลงไปเนี่ยเราเราเติมมันแตกพอดี อันนี้คือแผ่นแผ่นก็ยังโอเคนะถ้าเกิดแผ่นปลิ้นเนี่ยมันเคยเห็นไหมแผ่นมันลงอะไร
ไอ้ไม่มีน้ำเลยขอฉี่กัน
อ๋อได้ครับขอนั่งก่อน
ที่กันอากาศเย็น
อ่า
นี่ไง
นะ นี่อยู่ที่ชลบุรีใช่ไหมครับ
เห็นเขาดูในเน็ตมาตั้งนานแล้ว
แต่น้องเขาคุยคุยกับผมมาต้องสามเดือนนะเห็นว่า
ใช่ไหมคะเออเขาศึกษามานานแล้วแต่เขาก็แบบนะแต่แบบจะทำอะไรก็ต้องศึกษาให้
เออ เออ
เข้าใจไง
ก็ลองลองดูค่อยๆทำ
ตอนแรกว่าจะลงเครื่องใหญ่แต่ว่าเอาเครื่องเล็กก่อนดีไหม
อ่า
เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเออลูกค้ายังไง
อืม
ให้เขาให้เราเข้าใจแล้วก็เออพอทำได้แล้วก็
อ่าแต่ดูแบตแล้วเราก็อยากจะแบตไซส์เล็กอยู่
ใช่ ใช่
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวแบตมีแบตใหญ่เข้าแล้วค่อยเอาเครื่องใหญ่ก็ได้
ใช่ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนเขาแหละรถยนต์ก็มีกันทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ที่ร้านนี้ก็ต้องมีงาน อะไรรถยนต์อยู่แล้ว
อ๋อก็ทำพวกอะไรเลย
อ่าใช่ทำอะไร ทำทำทำ อันนี้คือถ้าใครจะซื้อเครื่องต้องมาที่นี่ใช่ไหมคะมา
ใช่ใช่แต่บางทีอยู่ไกลเขาก็ซื้อซื้อให้ผมส่งไปเลย
อ๋อเหรอคะแล้วแล้วเขาเข้าใจเหรอคะ
ผมก็ส่งไปรษณีย์ไป ก็คุยโทรศัพท์อย่างเดียวเลย
อ๋อก็คุยโทรศัพท์
<coughs> คุยทางโทรศัพท์อย่างเดียว <laughs> อยู่เชียงรายอยู่แถวนู้นลำปางนะไม่เคยมาแต่คุยทางโทรศัพท์เข้าใจถ้าเกิดเราคุยค่อยๆค่อยๆทำความเข้าใจ
อ๋อ ใช่ แต่นี่โชคดีนะอยู่ใกล้ ยังได้มาคุย
<laughs> แต่คุยได้ถึงแม้ไม่ได้มาก็คุยกันเราเข้าใจคือพอบอกเครื่องเราก็จะรู้นึกถึงเครื่องเหมือนกันหมดแต่เครื่องมันใช้งานง่ายไม่มีอะไรซับซ้อนก็เหมือนกับการชาร์จมีขั้วบวกกับลบ
ค่ะ
นี่ก็ชาร์จไฟได้ปกติ
ใช่เอาไว้แทนเครื่องชาร์จดีดีกว่าเครื่องชาร์จเพราะเครื่องชาร์จเนี่ยมันจะชาร์จเฉพาะซัลเฟตนิ่มกำลังมันต่ำไง แต่ตัวเนี้ยคือมันชาร์จได้ทั้งนิ่มทั้งซัลเฟตที่แข็งแน่นมากๆดูดหมด ก็ใช้ใช้แทนเครื่องชาร์จเลยครับ อันนี้ก็คือจะไม่จะไม่มันจะลอยจะไม่เหมือนเราเราดูดน้ำเห็นไหม อันนี้จะอยู่เขาเรียกว่าขาวจมอยู่ตรงกลางขาวเห็นไหมก็คือกรดตัวนี้อ่อน ถ้าเกิดกดกดเราไล่ซัลเฟตออกเนี่ยกรดก็จะเข้มกว่านี้ลูกลอยจะยกตัวขึ้นสีเหลืองก็จะมาแตะที่ผิวน้ำอ่ะ คือเราต้องให้ตรงขอบน้ำเนี่ยอยู่ระหว่างรอยต่อระหว่างเหลืองกับขาวก็คือความเข้มข้นพอดี อย่างนี้เราก็รู้ว่าช่องแรกอ่อนเห็นไหม
ต้องเติม
ก็เราเราเติมแค่ระดับน้ำ คือมันจะอ่อนไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวพอเราทำแล้วมันจะเข้มขึ้น
อ๋อครับ
อ่าใช่พอฟื้นฟูแล้วเนี่ยไอ้ซัลเฟตมันออกมา อันนี้ก็จะเข้มกว่าช่องแรก อ่าจะไม่เหมือนช่องแรกช่องแรกจะอ่อนกว่า
ไม่เข้ากัน
ครับก็พอๆกับช่องแรกนะ คือตัวนี้เราจะวัดทุกช่องไปเลย แต่ปกติคือกดอ่อนมาถูกต้องแล้ว แต่ถ้าเกิดกดเข้มมาเนี่ยแล้วแบตยังสตาร์ทไม่ได้เนี่ยบางทีเขาเติมกรดเพิ่ม จริงๆแล้วคือต้องน้ำอ่อนมาลักษณะนี้นะ ก็ช่องอ่อนมากอ่อนน้อยต่างกันไปนะ
ต้องเติมเพราะเราฟื้นฟูแล้วจะเข้ม
ใช่แล้วก็ดูระดับว่าอันไหนที่มันช่อง
แต่ถ้ามาถึงเนี่ยถ้ามาแดงก็ต้องเติม
แดงก็ไม่ต้องเติม คือเราอย่าเพิ่งเติมเพราะแดงอาจจะเกาะมากกว่าช่องก็ได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราไล่มันออกมาเนี่ยเดี๋ยวแดงก็จะกลายเป็นขาวแล้วจะกลายเป็นเหลือง
ครับต้องเติม
อ่า คือคือเราเติมแค่ระดับเฉยๆเราไม่ต้องไปเติมกรดเพิ่มนะ
ครับ
ไม่ใช่บอกว่าได้จมเลยไปเติมกรดเพิ่มซึ่งไม่ใช่ เพราะไอ้กรดก็จะอยู่ในในนี้สมมติฐานตามทฤษฎีคือกรดก็อยู่ในช่องนี้แหละแต่มันอยู่ตามซอกแผ่นมันไม่ได้ออกมาอยู่ในน้ำถ้าเกิดน้องไปเติมกรดอีกเดี๋ยวเกิดทำอยู่ว่ามันเข้มกว่าเดิม
ต้องเติม ครับ
ก็ไม่ต้องทำอะไร เติมให้ได้ระดับที่แรกที่เขาเติมแบต
และไอ้พวกที่มามาเข้มมาอะไรพี่ที่เมื่อกี้
ดูดออก
ดูดออกแล้วผสมน้ำเข้าไป
อ่าอย่างถ้าเกิดเข้มมากพี่ดูดออกสักสามสลิงแล้วก็เติมน้ำกลั่นเข้าไปสามสลิง
ครับ
แต่ถ้าเกิดเข้มน้อยเราก็ดูดสักสองสลิงก็สลับไปอย่างเงี้ย
อ๋อตัวดูดตัวดูดใช่ไหม
ก็ตัวนี้แหละจะดูดได้ ก็จุ่มลงไปดูดเสร็จก็
นี่ใช้ได้นานไหมพี่
ตัวนี้ถ้าเกิดไม่แตกก็ใช้ได้นาน
ใช้ได้นาน
อ่า ถ้าเกิดมันแตกบางทีมันแตกเออ แต่ของพี่มีขายถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดจะซื้อนะ
แต่มีที่แถมได้
มีแถมให้ชุดหนึ่ง
อันนี้แถมว่า
ไอ้นั่นไม่
ได้ตัวนั้นนะพี่ไอ้ตัวนั้นตัวนั้น
ไอ้นี่อ่ะ
สองศูนย์สามอ่ะ
ตัวไหนนะ
ไอ้เนี่ย ยู ดี ที อ่ะ
อ๋อตัวนี้ตัวนี้เอาไว้วัดไฟรั่วได้
ก็เอาไปด้วยเพราะเราต้องเปิดเช็ค
อ่า ได้ได้
เพราะเราต้องเปิดไลน์ไง
แต่ไฟรั่วเราใช้หลอดไฟก็เช็คได้
ตัวนี้มาตรฐาน
อ่าแต่ตัวนี้ดีเวลาเรามาวัดเรามาวัดแอมป์เข้าแบตได้อ่า
มันจะมันจะดู จะต้องติดไป อันนี้แถมว่าเนี่ย
ไม่ได้ อันนี้อันนี้พี่คิดราคาเก่าคนทำแล้ว
อ่าเพราะว่าผมคุยกับพี่แล้วไงแต่ว่ารอเงินอยู่
เออ
รอประมาณที่แรกจะเอาเครื่องเบอร์เบอร์หก
อ่า
แต่ว่าเราคิดว่าผมไม่อยากให้ตัวเล็กไปทำก่อน พอได้อะไรปั๊บ เห็นตัวนี้แล้วผมอยากโหลดกับตัวนี้แต่เพียงแต่ว่าเราต้องให้ลูกค้ารู้ก่อนว่าเราสามารถทำได้
อ่า ตัวนี้ดีตรงที่ว่าบางทีแบตเนี่ยเราทิ้งไว้นานๆเราเร่งหมดเลยนะเร่งโวลต์หมดแต่แอมป์ก็ไม่เข้าหมายถึงแบตมันตายแล้วล่ะ ตัวนี้กระตุ้นได้ ก็คือเราเราเดินสองช่องมาที่แบตเนี่ยเราสามารถเร่งโวลต์ได้มากกว่า สิบหก โวลต์เพราะหนึ่ง channel เนี่ยที่ดีไซน์ไว้ max โวลต์คือ สิบหก โวลต์ อ่าแต่ถ้าตัวนู้นมัน max โวลต์จะได้ถึง สามสิบสอง โวลต์ ก็คือเราเร่งได้เลย สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เราปรับได้ถึง สามสิบสอง ก็ตัวนี้น่าใช้เลยต่อไป
ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้มัน ห้าหมื่นห้าพัน
เดี๋ยวต้องไป
มันมันเท่ากับ วี หก เนี่ยสองตู้
ใช่
อ่า
แล้วมันไอ้นี่ด้วย แยก channel
อ่าแยก channel แล้วใช้สอง channel กระตุ้นแบบที่สภาพต่ายแล้วนะ แต่ตัวนี้ก็ไม่ใช่ว่ากระตุ้นไม่ได้ คือวิธีกระตุ้นเนี่ยพี่เอาเครื่องชาร์จมาต่อโดยตรง อย่างเอาเครื่องชาร์จรักษางานมีไหมที่บ้านมีไหมไม่มีนะ
แล้วตู้รถเข็นไม่มีอ่ะพี่
มีมี
มีไหม ตู้เท่าไหร่
ตู้หนึ่งอะไรประมาณสี่พันกว่าบาท แบบไม่เดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะ
เพราะว่าไปถึงนู่นแล้วก็โทรคุยก็ไม่เหมือนให้เห็นกับตา
อ่า ครับ เดี๋ยวสอนวิธีใช้ตัวนี้ด้วย
ครับผม นี่คือตอนแรกใช่ไหม
ก็ดำดำ
วัดเสร็จแล้ว
E จะชี้ที่ขั้วลบแดงก็บวก พอเราเช็คกายภาพเสร็จเราวัดน้ำแล้วทีนี้ก็ต้องใช้ตัวนี้เก็บค่าก่อนทำเท่าไหร่หลังทำเท่าไหร่ คีบก็จะขึ้น เอส ซี หนึ่งร้อย กด Enter อย่างเดียว มันก็จะถามเราจะวัดอะไร เราวัดแบตเตอรี่อย่างเดียวคือแบตเตอรี่ test วัดเฉพาะแบตเตอรี่ แต่อันที่สองคือสตาร์ทคือไปวัดไดสตาร์ท อันที่สามชาร์จคือไปวัดไดชาร์จ อ่าคราวนี้เราจะวัดแบตเตอรี่เราก็กดแบตเตอรี่ test อันนี้เราก็ต้องรู้ลูกนี้มี ซี ดี เอ เท่าไหร่ ตัวนี้มีประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เราก็ต้องตั้งแต่ค่ากลางมันคือ ห้าร้อย ตัวนี้ต้องวัดตั้งแต่ศูนย์ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซี ดี เอ แต่มันจะขึ้น ห้าร้อย ทุกครั้งนะ ถ้า ถ้าเกิดเราเราก็ต้องเซตตามขนาดแบต อย่างแบตลูกนี้ เจ็ดสิบห้าแอมป์ก็มีประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ซี ดี เอ ในตลาดในตลาด
ยื่นให้ไปเลยนะ
ตัวเนี้ย ขึ้นลงทีละห้า ซ้ายขวาทีละร้อย สี่ร้อยห้าสิบ กด enter อ่าก็จะบอกมี สิบสองจุดสี่ โวลต์ สองร้อยห้าสิบสอง ซี ดี เอ อ่าตัวนี้สตาร์ทไม่ได้เพราะมันต้องการ สามร้อย ขึ้น ถามว่าเรารู้ได้ไงว่าต้องการกี่ ซี ดี เอ ถ้าเกิดเรารู้ ซี ซี เครื่องยนต์นะ ก็อย่างเครื่องยนต์ สามพัน เนี่ยให้เอาจุดหนึ่งสามไปคูณ ซี ซี เครื่อง จุดหนึ่งสามคูณ สามพัน จะได้ สามร้อยเก้าสิบ เพราะฉะนั้นแบตที่สตาร์ทเครื่องยนต์ สามพัน ต้องเลือกที่มี ซี ดี เอ มากกว่า สามร้อยเก้าสิบ ถ้าเกิดเป็น สองพันห้าร้อย ปิกอัพรุ่นเล็ก อ่า สองพันห้าร้อย คูณด้วยจุดหนึ่งสาม ก็จะได้ สามร้อยยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นแบตที่จะใช้กับ สองพันห้าร้อย ได้เราต้องทำให้ได้เกิน สามร้อยยี่สิบห้า อ่า ตัวนี้ก็ต้องทำให้ขึ้นมา แต่ถามว่าแบตใหม่มีเท่าไหร่ แบตใหม่มี สี่ร้อยห้าสิบ มันก็จะบอกเป็นโวลต์ ซี ดี เอ แล้ว resistance resistance เนี่ย ในแบตใหม่ๆมันก็มีประมาณ สี่ แต่แบตที่เสื่อมสภาพมันก็จะเกิน สิบ ขึ้นไปอ่ะ บางที ยี่สิบ บางทีเป็นร้อยก็มี แต่บางทีแบต
แต่จริงแล้วมันไม่ใช่ฉีด
อ่าจริงๆก็ต้องต่ำกว่าสิบถ้าเกิดทางที่ดีถามอยู่ระหว่างสิบถึงแปดในแบตปิกอัพ ตัวเนี้ยเดี๋ยวพอมันทำฟื้นฟูเสร็จมันจะต่ำลงมาอีกตอนนี้มัน พี ที โอ อยู่ที่ สิบจุดเจ็ดห้า ถามว่าดีคือเท่าไหร่ดีคือถ้าแบตใหม่ยัง สี่กิโล แต่ตัวเนี้ยแบตดีขึ้นตัวนี้ลดลงแต่ตัวนี้ต้องมากขึ้นมันจะสลับกันอยู่ คือ ซี ดี เอ มากขึ้นแต่ความต้านทานต้องลดลงแบตมันจะฟื้นสภาพมันดีขึ้น life มันกำหนดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จริงดูเหมือนมันไม่ได้ ยี่สิบห้าหรอกแต่เครื่องนี้มันอ่านค่าแข็งมากๆแต่ให้ดูตัวนี้เป็นหลักก็ได้อย่างสองร้อยห้าสิบถ้าเราเลยหาเปอร์เซ็นต์ ซี ดี เอ เนี่ยสองร้อยห้าสิบหารด้วยสี่ร้อยเก้าสิบ มันก็จะออกมาประมาณ ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวนี้ แต่ถ้าเราดูจากเครื่องมันจะแจ้งว่าต่ำเกินไป รีซอสคือแบตมันใช้ไม่ได้เขาให้เปลี่ยนแบต ก็เราก็จดค่าไว้คือ สองจุดสี่สองห้าสองและ สิบจุดเจ็ดห้า
จดค่าตอนที่จะฟื้น
ใช่แล้วเราก็ฟื้นฟื้นฟู
นานไหมพี่เรื่องฟื้นฟู
ฮะ
ฟื้นฟูนานไหม
ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมง อันนี้เฉลี่ยนะแต่บางลูกสองวันก็มี คือกรณีที่แบตที่ทิ้งไว้นาน
ฟื้นฟูแล้วปวดตัว
ๆไม่ก็คือทำแต่ค่ามันจะขึ้นช้าเหมือนกับซัลเฟตมันเกาะเยอะ
ครั้งเดียวเลย
แต่ถ้าเกิดสมมติแบตของเราเองใช้อยู่ใช้ได้สักปีครึ่งอย่างเงี้ย พอเริ่มสตาร์ทอื่นเราถอดมาใช้เวลาประมาณสักแปดถึงสิบชั่วโมง แต่ไม่จำเป็นต้องรอให้สตาร์ทอืดนะ อย่างรถพี่เองเนี่ยประมาณแปดเดือนเนี่ยพี่มาทำทีนึง ถามว่ามันจะได้อะไรจากเคยใช้แบตได้สองปีมันจะใช้ได้ถึงสามถึงสี่ปี คือเราเราล้างไอ้ที่เกลือที่แข็งออกก่อนเพื่อที่ว่าไดชาร์จเวลาแบตเต็มก็คือตัดเลย แต่ถ้าเกิดมันมีพวกนี้ไปเกาะเนี่ยมันเหมือนกับประจุไฟไม่เต็ม แบตก็จะเสื่อมประมาณปีครึ่งถึงสองปีนี่แหละเพราะว่าไดชาร์จมันจ่ายไฟตลอดทำให้แบตร้อนเหมือนมันมันชาร์จยังไงมันก็ตรวจสอบว่าแบตลูกนี้ไฟไม่เต็มก็เนื่องจากซัลเฟตไปบล็อกมันอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบตเราเองแปดเดือนก็ทำทีนึง ก็คือล้างทีนึง จากสองปีได้ได้อายุการใช้งานมากขึ้น เคสอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นการ preventive มัน คือไม่ใช่การซ่อมแล้วถ้าเกิดซ่อมหมายถึงว่าแบตลูกนั้นสตาร์ทไม่ได้แล้วเอามาแต่เนี่ยแบตเราก็ยังใช้ดีอยู่แต่เรามาล้างมันซะล้างก่อนที่มันจะต้องมาซ่อม อ่าอันนี้เป็นเคส preventive ในการถ่ายน้ำมันเครื่องรถเหมือนกัน อันนี้ก็คือ แดงก็จะจิ้มที่หัว นี่ก็จิ้มที่หัว นี่ก็ต้องเปิดเบรกเกอร์ on ตามนี้เลยนะ แต่ในคู่มือมี พอเปิดปุ๊บเนี่ย ตัวเลขตัวนี้เป็นค่าโวลต์เครื่องยังไม่เดินนะแต่โวลต์ที่แบตจะโชว์แล้วว่าตอนนี้แบต ยี่สิบสองจุดสาม โวลต์ จากนั้นอันที่สอง คือกดตัว on เครื่องเริ่มทำงานแล้วแต่แอมป์ยังไม่มีเพราะว่าเครื่องตัวนี้ดีไซน์ไว้ที่ที่ minimum อยู่ที่สิบโวลต์ซึ่งแบตมีโวลต์มากกว่าดังนั้นแอมป์ก็ยังไม่ไหล เดี๋ยวเราจะเร่งขึ้นมาเร่งโวลต์ของเครื่องขึ้นมาเรื่อยๆแอมป์ก็จะไหลตัวนี้เรื่อยๆ
ต้องเร่งถูกทาง
การทำงานก็คือเราจะตั้งที่ สิบสี่จุดแปด โวลต์ ดูตัวนี้นะ
ครับ เป็นค่ามาตรฐาน
อ่าค่าที่ที่ที่เราดีไซน์ไว้
ไม่ว่าจะกี่ลูกก็ต้องตั้งแบบนี้ถ้าพ่วงสองลูก
ก็ตั้งโวลต์เท่านี้
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องไปทำอะไรมันเราแค่แค่เอาพ่วงเฉย
ขนานไปได้พี่
ๆใช่วิธีการต่อต่อแบบขนานกัน
บางคนแล้วแล้วผมอ่านเห็นบอกว่ามีอนุกรมด้วย
คืออนุกรมต้องใช้ตัวนี้สอง channel ที่ตัวใหญ่สุดของพี่จะเป็นสี่ channel คือโวลต์มันจะสร้างได้ทั้งหมดหกสิบกว่าโวลต์ขึ้นไป ตัวนั้นเราต่อได้ทั้งหลายอนุกรมด้วยแต่ถ้าเป็นเครื่องรุ่นเล็กๆเนี่ยเราจะดีไซน์ไว้แค่สิบหกโวลต์เพราะฉะนั้นการต่อจะต่อมากกว่าสิบหกไม่ได้
ไม่ได้
คือต้องต่อแบบขนาน
โอเวอร์ไป
แต่ถ้าเป็นเครื่องตัวใหญ่เนี่ยถ้าจะดูในรูปมันจะมีสี่ channel ด้วย
ตัวใหญ่
ตัวมันขาย